สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าพ้อกันอีกแล้วกับช่อง Chotika Channel ค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศเมื่อนี้ข้างนอกฝนตกค่ะพี่น้องแดดหัวแต่ออกจักหน้อยนะคะ ฝนตกก็เลยพามากินแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้องอันนี้ แกงแบบลาวๆจ้ะพี่น้องบ่ได้ใส่เห็ดบ่ได้ใส่อันน่ะ ฟักทองเนาะจ้ะเพราะว่าบ่ได้ไปซื้ออยู่ห้างนะคะคือเมื่อวานนี้แม่เพิ่นส่งหน่อไม้สดๆมาให้ฟ้าก็ ต้มแล้วก็แกงเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ถือโอกาสนึ่งข้าวเหนียวนะจ๊ะฮ้อนๆนะคะ หน่อไม้สดส่งตรงจากอุดรค่ะพี่น้องค่ะก็จะมีหมากมีนะคะหมากขนุนจากบ้านนะคะพ่อกับแม่เพิ่นส่งมาให้นะคะ แซ่บจ้ะพันนี่ ปลาร้าสับปลาใส่น้ำพริกน้ำซุปจักหน่อยนะจ๊ะพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆนำกันจ้ะ กินข้าวผู้เดียวคือเก่า บ่ได้ใส่ฟักทองบ่ได้ใส่เห็ดจ้ะเพราะว่าบ่ได้ไปซื้อเนาะพี่น้องเพิ่นส่งมาเมื่อวานแล้วฟ้าก็บ่ได้ออกไปข้างนอกค่ะแกงลาวๆกินเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บ แกงลาวๆแซ่บจ้ะพี่น้อง น้ำซุปแซ่บมาก แกงเองกินเองย่องเจ้าของจ้ะ โอ้ยจำก่อน มีเห็ดมาใส่คือจะแซ่บจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ แกงหน่อไม้แซ่บแท้ <laughs> แซ่บอีหลี ข้าวเช้ากับ ข้าวเที่ยงใส่กันคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ซดน้ำยานางจ้ะ หอมน้ำปลาร้า3 เดือนแล้วค่ะ เข้า3 เดือน ติดโควิดเนาะพี่น้องเนาะสถานการณ์โควิดรุนแรงแบบว่า กลับบ้านบ่ได้ค่ะ หน่อไม้กระโปงหลาย บักหมี่กระซุกถ่า กลับบ้านบ่ได้ พ่อกับแม่เพิ่นเลยส่งมาให้ค่ะ แกงกับค่อนหม้อพี่น้อง จักปั้นก่อนเด้อ แถม <laughs> ไปกินมื้อแลงจ้ะ ฝีมือแกงหน่อไม้อีหลีจ้ะ แซ่บ ย่องเจ้าของเองตั๊วเนาะ มีไผย่องแหม กินผู้เดียว พอดีอิ่มจ้ะถ้วยหนึ่ง เหลืออยู่ข้างนอกเคิ่งหม้อค่ะ เอาไปกินมื้อแลง กินเล่น อร่อยมาก แซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บแบบว่าเฮ็ดเองกินเองแล้วก็ย่องเจ้าของเองค่ะพี่น้อง แต่แซ่บอีหลีอาหารอีสานบ้านเฮานะคะเนาะ ขาดเห็ด ขาดฟักทองหรืออีหยังที่เฮาชอบก็คือว่านั่นล่ะ ใส่เท่าที่มีนะคะ มันบ่ได้ไปตลาดนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ มากินแกงหน่อไม้สู่เบิ่งซื่อๆดอกนะ มันแซ่บ แกงลาวๆ แกงบ้านๆเฮา สมัยฟ้าเป็นเด็กน้อยเพิ่นก็แกงลาวๆจั่งซี้ล่ะค่ะ เนาะ ก็แซ่บ แซ่บ ฝีมือบ่ตกพู้นเด้ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตขอโตหนีไปหาเฮ็ดเวียกเจ้าของก่อน บัดนี้พ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับตะไคร้ให้ช่อง Chotika Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าช่องน้อยๆแหน่เด้อจ้า กะสิพยายามเนาะค่ะเนาะ พัฒนาต่อไปนะคะ สู้ๆนะคะ ไม่ถอยนะคะ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า